เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<coughs> อ่า
อยู่มาดิ
ไอ้ยู
อยู่ติดบั๊กเหรอ
อย่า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 กระโดด
ไอ้ยูแล้วมึงกระโดดไปกูตีให้
มุมกล้อง
มึงไม่ต้องพูดเขาหมูก่อเลยเมื่อกี้มึงตาย
<laughs> มุมกล้องมันเห็นแล้วว่าผ่านแล้วว่า อุ้ยมันจะกินน้ำพี่ โดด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 
ครับนี่มาครับ
เอ้ยมาเร็ว
ครับกูคนสุดท้าย
ไปอยู่มาอยู่มา
ได้
เฮ้ย
เอ้า
<laughs> ไม่ยอมจริง
ไปเราต้องจบด่านนี้ก่อนตีหนึ่งไป อ่า
แต่คนสุดท้ายมันยากมากเลยนะเว้ยเฮีย ไอ้มุมไม้มันเฮี้ยมากเลยอะ
เฮ้ยพี่ไม้
มึงมุมไม้มันเฮี้ยมากเลยไม้มันเฉมาทางกูอะ
ๆเอ้ย
เฮ้ยมาเร็ว
เอาล่ะทีนี้แหละ
เอาดีๆเอาดีๆ
ค่อยจอนค่อยค่อย
รอรอรอ
<laughs>
เย้
เฮ้ยเดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูนำ
เอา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 เลยกูได้
เดี๋ยวกูนำ มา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  เดินมาเดินมา
อ่ามามามา
ไปเรียกคนเลยอ่ะ
อ่ะเจาะ
อันนี้ผมเข้าประตูพร้อมกันเถอะ
เออไม่ไม่เข้าไปก่อนอ่ะ
เข้าไปเลยอยู่เข้าไปเลยอยู่เข้าไปเลยมาดึงฉากเออ
ตอนเนี้ยตัดสินแล้ว
สี่
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ย
คือคือคือให้ให้เขาที่อยู่ตรงประตูอะ
ไม่ใช่หนู
รอก่อน
เข้าประตูไปเลย
เอาเข้าไปเลยใช่ไหมพี่
โอ้ยแม่แยกกลับมาติดมันติดอยู่ในแบ็คโฮเลย
อืม
ไป
อืม ไปอะไรอะไปไหน
เธอยังกระโดดเลยอ่ะ
ไปแต่เสียงอะไป
อืม
จะรอดไหมเนี่ย อ้าว
อ้าว
อะไรอะ
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
หันหน้าหันหน้าหันหน้า
<laughs>
<laughs>
เกิดขึ้นครับ
เงียบเลยนะเงียบเลยนะ
ไม่เห็นรู้เลยเกิดอะไรขึ้น
เอออะ
อ่าอันนี้ไม่ใช่ครับผม
วันหลังแก้แค้นเออ
<laughs> อืม
เอออะ
นี่ค่ะ
<laughs>
คันนี้มีแค่สองคนพี่ชนะบอก
เฮ้ย เอาไงดีจอน
เฮ้ย หายแล้วจุ๊บ
ขนาดนี้
อ่า <laughs>
position มันเปลี่ยนไงไม่ถนัด
อืม
พี่ไม้ไปต้มมาม่ากินได้แล้วมั้งเนี่ย
อ่า
อืม
เดินไปซื้อ Roblox อยู่
กูจะนั่งดูโหนกระแสนะ
พี่สิบห้า Roblox อะพี่เชื่อผมอะ
อ่า
กูไม่มี Robux ติดตัวแล้วเนี่ย
ผมมีอยู่อะแต่กูไม่ใช้
อุ๊ย
<laughs>
มาแล้ววะ
อืม
เฮ้ย
นี่แหละนั่งดูก่อน
นั่งดูคนข้างหลัง
นั่งต่อแถวนั่งต่อแถวดู
อืมจ้องด้วยสายตา
เออ
อ่า
กดดัน
ไปทีละคนนะไปทีละคนทำไงอะ
อ่ะให้พี่ไม้นำก่อน
พี่ไม้นำพี่ไม้นำ
อ่าพี่ยูพี่ยูไปเลยอยู่นานแล้วนะไปหนึ่งไปหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
อ่ะทีละคนเลยให้ให้ยูจนยูเดินเข้าประตูไปเลยมันจะได้ไม่ดึงฉากอ่ะ
อ่าค่อย
โอเคจอน
เอาดีๆเอาดีๆไอ้เหี้ยกูอยากเล่น
มีวอร์มมีวอร์มวอร์มกระโดด
กูไม่อยากเล่นใหม่
ๆจึ๊บอ่า
เฮีย
<laughs> คนหลังสุด
เฮียแล้วกูอยู่คนสุดท้าย
เฮ้ย
อุ้ย อื้อหื
นี่อะไรอะไรนี่
อ เออ
เออ
เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ย
กูรู้ว่าเมื่อกี้กู
เย
เฮ้ย
กูหยุด
้
เฮ้ยเฮ้ย
กูหยุดหายใจกูหยุดหายใจไปแป๊บหนึ่งเลยเมื่อกี้
โอ้โห
กูตาย
ไอ้จอนตายแปดเอ็ด
ดูจอ
ไอ้จอยโอ้โห
ไอ้รถคันแรก
เอ้ยผมตายแล้วแต่ไม่ผมตายจังหวะสำคัญตลอดเลยวะ
ตายไปอย่างเยอะ กูรีบไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้เลย
อ๋อนะ
อ๋อห้ามโดน
เก้าอี้เก้าอี้
ห้ามห้ามห้ามโดนห้ามโดนเก้าอี้ห้ามโดนเก้าอี้
เห็นเห็นปะเห็นปะ เห็นปะมันจะเก้าอี้
เก้าอี้
ห้ามโดนเก้าอี้
ล้มอ่ะไอ้ยูหยุด
เก้าอี้
อืม
เก้าอี้เก้าอี้วางอยู่ด้านหน้าน่ะไม่เห็นกันเหรอ
บอกใครหยุด
อืมเอ้า
เออ
ก็โดดข้ามมานะ
แป๊บนึงดิ
มุมกล้องอะ
เออเห็นไหมมุมกล้อง
เฮ้ยถังขยะถังขยะด้วยนะ
ดิ
ถังขยะเหรอ
เอาเร็ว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 รีบมารีบมาเดี๋ยวจะได้กดลิฟต์
กันอายุ
เอาโดดโดดโดดมาโดดมาโดดมา
ถังขยะข้างหน้าเนี่ยเหรอ
เนี่ยถังขยะถังขยะข้างหน้าไม่ได้นะเอาเร็วเร็วจะได้กดลิฟต์อ่ะกดลิฟต์ไปไปเข้าลิฟต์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 โอ้ยลิฟต์อย่างช้า
ก็มันมีพวกกระโดดไง
กระโดดเหรอ
<laughs>
เนี่ย
ไม่ต้องกระโดดเปล่าไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด
เออ เออดีนะเอ
อ๋อ
อ่า
อ
เราอยู่กระโดดเดี๋ยวลิฟต์ก็ขึ้น
อ่าอ่าลองหยุด
เออก็จริง
ไม่ต่าง
<laughs>
<laughs>
กัน
วีน
ประตูมันปิดช้าไม่ใช่เรา
อะไรวะ ใจเย็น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 
เอ้ยมันมันจะโดน
พี่ไม้ไปก่อนพี่ไม้ไปก่อน
มันจะไอ้นั่น
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เอ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอ้า
อ๋อโอเค
มันใจนั่น
ต้องต้องทำไงเมื่อกี้
ต้องต้องต้องรอมาเดินมาเดินมาทางเราก่อนไว้แล้วเราเดินตามหลังกันไปวิธีกดวิธีกดดันก็คือกูกดลิฟต์เลยมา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 
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันต้องโดด
มึงลิฟต์มันยังไม่ปิดเลยมึงจะรีบไปไหนล่ะ
มันรอประตูปิดก่อนเนี่ยประตูลิฟต์ปิดเนี่ย
อืมโดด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 เร่ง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 เกมมันกูจะทะลุตรงแมปเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูนำให้
อ่า
มาเดี๋ยวนำให้
อ่าลองไปทีละคนดิ
อยู่เอ้ยอยู่อยู่ลงไหนอยู่เออเดี๋ยวรอรอไปก่อนนี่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 แล้วกระโดดกระโดดขึ้นไปแอบบนนี้พอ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 มาแค่มาได้แค่นี้มาได้แค่นี้อายุเดี๋ยวมึงไปอายุไปอยู่
เดี๋ยวอ้อยใจไปกับพี่
มาเลยครับ
อยู่ไอไอไอจอนโดดขึ้นไปเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอายุมา
ไม่ตัวไม่ถือ M M K A K
อายุ มึงจะรีบไปไหนเลยเหี้ย
จอนเร็ว
เอาเดี๋ยวรอ
เออเฮ้อ
อ่ะกระโดดทับหัวพี่ขึ้นไป
ไม่
อ่าโอเคโอเค
อื้อหือเกือบเสียวแทนนะ
เอ้า
อ่ะ
ไป
เฮ้ยโอ้โหด่านนี้ไวเว้ย
ด่านนี้ไว้ด่านนี้ไว้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตายศูนย์ว่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
หืม
อะไรอะ
ไหนอ่ะ
อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยอยู่เหยียบไว้เหยียบเข้ามาไว้
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหยียบเข้ามาไว้เหยียบเข้ามาไว้
ทำไมก็
เนี่ยเนี่ย
ขยบให้ยูหน่อย
ถ้าปืนมาฝั่งซ้ายลงฝั่งซ้ายฝั่งขวาลงขวาไปเลย
ขยับแล้วตัวยูมันมันลอยตามหัวไม้ได้เห็นไหมล่ะ
<laughs>
อืมอืมไปมา
มาเตรียมตัวนะดูดูว่าใครโดน
กลาง ตรงกลาง เฮ้ย ได้
โอ้โหเล็งจีน่าเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ไอ ตรงกลางเลยตรงกลาง
แล้ว แล้วก็เล็งพี่ทับไง
เอ้ย อยู่ไกลอีกอะ
นี่
นี่ไง
เฮ้ยรู้
เลยครับ
เอ้ย
รู้ได้ไงวะ
ไม่ชอบเล็ง
ขยับไปตรง
โอ้โฮ
ตัวไกลวะเนี่ยอายุขึ้นมายุ
กลางให้กูหน่อย ขยับไปตรงกลางให้กูหน่อย
แล้ว
จอนจอนอย่าไปหน่อยอย่าไปหน่อยจอน
อาได้ ๆ ๆ แล้วก็ต่อไปก็เล็งพี่จีน่า
จีน่า
นั่นไง ไอ้น้อง
เฮ้ยโดดไม่ขึ้นวะเออ
แล้วต่อ ต่อไปก็เล็งผมไง
ตอนมาตอนโดนโดนโดนพวกเราออกขวาพวกเราออกขวาจีน่าจูออกขวา
นี่ อ่านเกมขาดหมดแล้วโอ้โฮ
โดนไหมน่ะ
โดนตีไหมเนี่ย
ไม่โดน
เอ้ย
อายุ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 ให้จีน่าเว้นมาจีน่าเว้นมาให้ยูให้ยูเข้ามา
เอ้ยเอ้ยเอาใจเอาใจขยับมาให้ให้จอนให้จอนขึ้นมา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เออ
เดี๋ยวมันเปลี่ยนโหมดละ ปืนลงลงลง
ปืน
อยู่ไหว
จิ้ว ๆ ๆ ๆ
ขึ้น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 
เกือบ
เฮ้ยไอ้ไอ้ใส่มัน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 
ไม่ได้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 ไปวาง
อา พอ ๆ ๆ พี่
จอนยูยูไอ้ยจอนจะขยับไปขยับไป
มันวิ่งหนี
อายุไทยอา
มานี่นี่นี่ขยับทางนี้ทางนี้อ่ะ
เออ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 
โอเค กระทิงกระทิง ไปมาละ
น่าจะเล็งพี่ไมค์ อ้าว
ไปยูไปยูยูไปยู
แต่ยูจะหลบได้ไหมถ้ามันเดินชิดขวาไปนี่โดนนะน่ะ
โดนโดนได้อยู่เลย
กูว่ามันมันมันน่าจะเดินกลับไปหายูปะ
ได้ เฮ้ยจบแล้ว
เฮ้ย
เย
เนี่ยสามที
้
เชี่ย
ประตูอะ
ตามสู่สามที
นี่ไง
จบ
โอ้ย
เอ๋
กว่าจะจบ โอ้โหอะไรอีกเนี่ย
อ้าว
อะไรอะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยดูกันดิ
เอากุญแจเหรอ
สีแดงกดตรงนั้นคนหนึ่ง
อ่านอ่านอ่าน
อ่าแล้วก็ขึ้นไปเหยียบตรงนี้คนอ่ะ ไอไอจอไอจอ
อ๋อเหยียบ
เออเอาเอาสามคนก่อนไหม เดี๋ยว
อ่ะ
กลัวมันล้นจังอ่าโอเค
อ๋อมันต้องบังคับด้วยเหรอจอน
อ่าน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  อืม คืออะไรวะ
ไอตรงฝั่งตรงข้ามเปล่า
มันให้ทำสะพานมันให้ทำสะพาน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วพวกกูทำไงอะ
ให้ดันดันขึ้นมาปะ ให้ดันให้ดันขึ้นไป
ให้ดันให้ดันพี่พี่ดันดันดัน
ยูโรยู นี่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 
ไม่ไม่เอาอันซ้ายก่อนดิตามในที่มันสอน
อ่ะ อ่ะซ้ายก่อนได้มา
เอ้ากูขึ้นไปไม่ได้เฮียเอาได้ละ ดันยังไงวะ
สีเหลืองอ่ะ ข้างๆเข้ามาให้ประกบ
หรือว่า อ่ะถ้าพี่พี่ลงก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปหนึ่งนะลงไปก่อนลงไปก่อน
เออต้องให้ให้จอนดันปะดัน
แอน
เฮ้ยมันดันได้ ไหม
โอ้โหมันดันไม่ได้เอ้ย
ไม่ได้ เอ้ยนี่เนี่ย
นี่ไงนี่ไง
อืมโกงระบบ <laughs>
แล้วทำไงอ่ะ
เออเออให้มันนิดนึงแล้วให้คนไปดันปะ
เนี่ยเนี่ยได้ละได้ละ
อ่าโอเคดันให้หน่อยดันได้ปะ
ดันยังไง
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวางนี่ก่อน
นี่ไงนี่ไง อ๋อคนงานเรามีสามคน
อ่ะ
อ่ะ โอเคโอเค มันดัน
มันดันได้แค่นั้นวะ
มึงลองยกมึงลองยกขึ้นดิ เออยกขึ้นได้ยกขึ้นได้
อ่ะ
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ไม่ได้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 พี่ เอาเดี๋ยวลองลงก่อน
อ่ะเดี๋ยว
เอออ่ะ
<laughs>
เบียดเข้าไป
หรือว่ามันมีคนเหยียบอยู่มันเลยดัน
เอางี้เอางี้เดี๋ยวกูไอตอนไอตอนมาครับเดี๋ยวกูลองไปคนเดียวดิ
ดึงขึ้นไม่ได้
ได้ได้ได้
ไอตอนมา
อ่า
เอามึงจะกดหัวมึงต้องพอมึงเกินไอ้สัสขวาได้เออ เอ้ยอย่าเพิ่งมาเอ้ยมันกด interact ได้วะเออยิ้มกด
เฮ้ยมันกด E ได้นี่เออ
E ได้
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ได้แล้วอ่ะอยู่เมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหม
ไหนไหนลอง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 เออลองเอาขึ้นดิขึ้นดิ
ไม่ไม่ไอยูไอจอไอตอนมึงลองมึงลองเอาไปแปะดิเอาเอาไปแปะเหมือนดูดอะ
เออแปะเหมือนดูดอ่ะ
แปะ
เหมือนแม่เหล็กเหรอ
อ่ะลงลงเออนี่ไง
แปะลงไปเออนี่ไงกดอ่ะยกขึ้น
อ่ะอ่าโอเค
อ๋อ
อ่ะต่อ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 อ่ะ
เอ้า
ไม่มาไว้ให้วางให้วาง
อ๋อให้วางข้าง
ไม่มันต้อง
อ๋อ
บนเนี่ย
<laughs> ต่อ
โอเคโอเค
<laughs> นึกว่าจะต่อกาวอย่างงี้
อ่ะ
แต่วันนี้เป็นวิศวกรนี่นี่เขามีลูกเล่น
วางลงวางลงอ่ะ
มันสมเหตุสมผลไหมว่าวางงั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอรอวาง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 
ไปเหยียบเหยียบเหยียบ
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
อ่ะ attack ละ attack ละอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไม่ใช่มันมันต้องเหยียบมันต้องเหยียบมันต้องเหยียบ
อืม
อ่ะ
กด E ทีหนึ่งอยู่
กดแล้ว
เออ อ่ะนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยูเดี๋ยวให้ยูให้ยูลงไปเอา
เอาแข่งแล้วแข่งแล้ว
ยูกับจอลงไปเอา
ไปดึง
เอาวางลงเออนั่นแหละไม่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 มันมันมันเป็นมันเป็นปุ่มเหมือนแบบให้ให้เหมือนแบบให้มันยึดยึดติดเอาไว้อะมันยาวหมดแล้วเหรอ
เป็นแม่เหล็ก มีอีกนี่อันยาว
มันไม่ได้มันไม่รู้มันติดเปล่าดิ
เดี๋ยวมันหล่นนะดิ
มันหนักใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ
มาทับมาทับ
อ๋อได้นี่หว่านึกว่ามันติด
ไม่ใช่ว่ามันจะหล่นเหรอวะ
ไม่งั้นก็ไปวางเอาไปวางฝั่งนู้นก็ได้เออ
เออวางฝั่งนู้นอ่ะโอเค
เฮ้ย
ไปเลย
เนี่ยได้ละเนี่ยได้ละนี่
กระโดดได้ปะ
แฮกระบบเลย
<laughs>
ช่วยพี่ไม้ขึ้นมา
กูไม่รู้ว่าเธออยากไปถึงก่อนแต่เธอเบียดไหมตกลงไปข้างล่างไง
โอ้ยมันไม่ถึงอ่ะ
นี่ไง
อ่ะ
ไป
เดี๋ยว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 ให้จอนวางอันเนี้ยมาเดี๋ยวมึงอุ้มเลยสี่คน
<laughs> จบอ่ะไปโดด
นะเพราะว่า
ไม่ได้เดี๋ยวไม่งั้นจอนมาไม่ได้อะ
อ่ะโดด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 
โอเค
อ่ะโดดทีละคนโดดทีละคน
โดดมาโดดมา
อ่า
อ่ะ
แล้วเนี่ยวาง
แล้วใครใครอยู่กับผมคนหนึ่งใครอยู่กับผมคนหนึ่งกด
ไม่ก็
กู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 
ตัวอีให้หน่อย อ่ะอ่าโอเคแล้วก็อันหนึ่งนะอ่ะ
อ่ะ
นั่นแหละก็
ปล่อยปล่อยไปเลยไม่ได้เหรอปล่อยไว้ปล่อยไว้งั้นเลยอ่ะ
ปล่อยเออก็วางไว้ตรงนั้นน่ะ
อืมชึบ
ไม่ก็วางไว้ได้งั้นนะ
มึงจะทำอะไรมึงก็บอกสิวีน
อันนี้ไงให้ให้มันไหลลงไง
ไอ้เรื่องเร็ว
ไม่ก็วางไว้ก็ได้
มันไม่ไหลดิเออ
อ๋อเออตรงนี้นั้น
เอออ่ะจอนลงมาจอนออกมาดิออกมาได้ปะออกจากเคนอ่ะ
ได้ได้ได้ไปหนึ่ง
อ่ะออกจากเคนมา
เอาไงวะอ๋อโอเค
เออถ้าสมมติไอ้จอนหล่นแล้วกูกำลังจะข้ามไปช่วยแล้วกูหล่นไปอีกคนหนึ่งก็คือเริ่มใหม่
อืมอืม
อันนี้แค่ใช้เวลาแต่ว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นใช้เวลาเฉย
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ อี พี สอง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปที่ผมทำนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย